ครั้งนี้เป็นครั้งที่7นะครับปีที่ 7 ที่เราจัดมานะครับก็จริงๆก็เป็นงานขับเคลื่อนสังคมอินทรีย์นะครับที่เราจะ รวมตัวนะครับเกษตรกรอินทรีย์นะครับที่เราไปขับเคลื่อนร่วมกันมาทั่วประเทศนะครับผู้ประกอบการโรงแรมร้านอาหารนะครับภาครัฐนะครับสื่อมวลชนนะครับNGO จริงๆทุกภาคส่วนที่มีการร่วมกันขับเคลื่อนสังคมอินทรีย์ทั่วประเทศเนี่ยครับก็จะมาเจอกันนะครับ3วันตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 13 ธันวาปีนี้นะครับจริงๆงานนี้ธีมเราบอกว่าชื่อธีมว่าเราปรับโลกเปลี่ยนนะครับก็จริงๆก็อย่างที่ผมว่าทุกคนก็ต้องมีการปรับตัวกันนะครับในช่วงที่เรามีวิกฤตของโควิดนะแต่ว่าผมก็มองว่ามันเป็น เราอยากจะมองให้มันเป็นเรื่องโอกาสนะครับจริงๆถ้าจะบอกว่าปรับตัวเนี่ยจริงๆแล้วก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับแล้วก็อาจจะมาเป็นพันธมิตรกันนะครับในด้านธุรกิจด้วยว่าเราจะ เนี่ยช่วยกันให้รอดวิกฤตตรงนี้ได้ยังไงนะครับจริงๆผมคิดว่ามันน่าจะตอบโจทย์นะครับ คนจากทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าเกษตรกรนะผมคิดว่าเป็นโอกาสของเกษตรกรที่จะมาใครยังไม่ได้ทำอินทรีย์เนี่ยสามารถมาเจอเกษตรกรอินทรีย์ในงานนี้ได้นะครับแล้วก็ผมคิดว่ามันเป็นโอกาสของเกษตรกรเลยเพราะว่าความต้องการของผลผลิตอินทรีย์เนี่ยมีมากขึ้นแน่นอนหลังจากที่มีเรื่องโควิดผมเห็นอย่างโรงแรมเราเนี่ยที่ตอนนี้เปิดแค่ครึ่งหนึ่งนะครับลูกค้าที่มาทานอาหารที่โรงแรมอย่างทานบุฟเฟ่เนี่ย ก็ทานข้าวกล้องมากขึ้นมีคนสนใจเรื่องสุขภาพมากขึ้นเพราะนั้นผมว่าเป็นโอกาสของเกษตรกรใครที่อยากสนใจทำเกษตรอินทรีย์มาที่งานนี้นะเป็นโอกาสของผู้บริโภคเหมือนกันผู้บริโภคหลายคน นะครับตอนนี้ผันตัวมาเป็นเกษตรกรด้วยนะครับมีที่ต่างจังหวัดอยากทำเกษตรอยากพึ่งพาตนเองหรืออาจจะมีที่ไม่มากเนี่ย เพราะเขาบอกว่าเขาอยากได้เรื่องสุขภาพอยากลดต้นทุนของอาหารตัวเองนะครับวันนี้จริงๆก็มีคนถ้าใครอยากจะมาเรียนรู้นะครับเป็นผู้บริโภคอยากมาปลูกไม่ต้องปลูกเยอะก็สามารถมาในงานนี้ได้นะครับเราก็จะมีเวิร์กช็อปนะครับเราจะมี ที่สอนการทำเกษตรอินทรีย์นะครับ ในหมู่บ้านปฐมหรือปฐม Organic Village แต่ว่ามากกว่านั้นเนี่ยผมว่าได้มาเจอ คนที่ทำอินทรีย์ตัวจริงอ่ะได้มาถามเขาได้มาเรียนรู้จากเขาเป็นโอกาสดีที่จะเจอคนมารวมตัวกันในประเทศเพราะฉะนั้นผมว่าเป็นโอกาสของผู้บริโภคที่จะลุกขึ้นมานะครับพึ่งพาตนเองนะครับหรือบางคนผมคิดว่า มีอาจจะบางคนที่อาจจะนะฮะตกงานกลับบ้านกลับต่างจังหวัดนะครับมีเนี่ยคนที่อยากทำเกษตรอินทรีย์ก็มาเจอที่งานนี้อาจจะได้ไปมาเจอ คนที่ทำอินทรีย์อยู่ที่จังหวัดเดียวกันที่งานนี้ก็ได้นะบางทีมันหากันไม่เจอแต่ผมคิดว่าถ้าเป็นผู้บริโภคนะฮะหรือผู้ประกอบการมางานนี้เนี่ยก็สามารถมาเป็นสมาชิกสมาคมผู้บริโภคอินทรีย์ไทยซึ่งเราจะเปิดตัวครั้งแรก ที่งานนี้นะครับสมาคมผู้บริโภคอินทรีย์ไทยหรือเราเรียกสั้นๆว่า TOCA นะฮะ TOCA นะครับซึ่งอันนี้ก็สมาคมก็จะเป็นผู้ที่จะมาช่วยแนะนำนะครับว่า อยากจะมาเจอเกษตรกรอินทรีย์อยากจะมาเชื่อมกับใครที่ไหนเนี่ยครับสมาคมก็เหมือนจะมาเป็นที่พึ่งนะครับแล้วก็ สมาคมเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยไม่ใช่แค่ผมคนเดียวนะครับแต่เป็นการรวมตัวกันของ บุคคลมาจากภาคธุรกิจนะครับโรงแรมร้านอาหารนะครับแล้วก็จะมีสื่อนะครับมี อีกหลายหน่วยงานที่มาร่วมมาเป็นสมาคมเดียวกันเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันจะเป็นการรวมตัวครั้งแรกของผู้ประกอบการกับผู้บริโภคอย่างเป็นทางการนะครับของการขับเคลื่อนสังคมอินทรีย์นะครับผมคิดว่าอันนี้ก็เพราะงานนี้แล้วก็เรื่องผมคิดว่าเรื่องการที่เรามีการต่อยอดของการเชื่อมโยงระหว่างกลุ่มธุรกิจกับกลุ่มเกษตรกรที่เราทำมาเริ่มตั้งแต่จริงๆเริ่มมาทุกปีแล้วแต่อย่างปีที่แล้วเนี่ยเรามีการทำ matching ทางธุรกิจหรือ business matching ระหว่างกลุ่มเกษตรกรอินทรีย์กับ กลุ่มผู้ประกอบการที่อยากจะมาเจอกันเนี่ยก็ เราก็จะมีตรงนี้ที่จัดขึ้นนะโดยที่ทางสสปน.หรือ TCEB เนี่ยก็ได้มาสนับสนุนนะครับ ปีผ่านๆมาเนี่ยเราทำเรื่องข้าวผักผลไม้ปีนี้เราจะมีกาแฟด้วยนะฮะเรื่องกาแฟอินทรีย์นะครับที่จะมา ซึ่งผมคิดว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่เราก็รู้ว่าหลังโควิดเนี่ยเรื่องราคาเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับแต่เราก็คิดว่า สินค้าอินทรีย์เนี่ยถ้าสามารถ ซื้อขายตรงระหว่างผู้ผลิตกับผู้บริโภคเนี่ยราคามันไม่จำเป็นต้องแพง นะครับผมว่าราคามันจะ น่าจะพอๆกับสิ่งที่เคยซื้ออยู่เลยด้วยซ้ำแต่พอดีถ้ามันจะส่วนมากมันจะหากันไม่เจอแต่ที่ผมก็บอกว่าจริงๆแล้ว ทางฝั่งผู้บริโภคหรือผู้ประกอบการถ้าเกิดอยากจะหาเกษตรกรก็ต้องออกแรงหน่อยนะต้องออกจากนอกกรอบออกจากกรอบเดิมๆอ่ะคือถ้าเกิดเมื่อก่อนเราง่ายเรามีการ หาของได้ง่ายอาจจะต้องพึ่งพาคนกลางหรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งก็ไม่ได้ผิดนะครับแต่ว่าอันนี้ก็อาจจะไม่ได้ของอินทรีย์แล้วก็แน่นอนต้องจ่ายแพงกว่าแต่ผมคิดว่าเนี่ยมันเป็นโอกาสที่มาเจอกันในงานนี้แล้วก็สามารถไปต่อยอดกันได้หลังจากงานนะครับ เพราะฉะนั้นก็ผมคิดว่า งานเราก็จะเป็นงานที่ตอบโจทย์คนจากทุกภาคส่วนนะครับแล้วก็ลืมพูดไปอันนึงก็คือเรื่องท่องเที่ยววิถีอินทรีย์นะครับซึ่งจริงๆมันเป็นเรื่องธรรมชาติ ของที่จะมีการท่องเที่ยวหลังจากที่มีการ เริ่มต้นของเกษตรกรที่เป็นเกษตรกรอินทรีย์แล้วเนี่ยนะเขาก็สามารถ ใช้พื้นที่ของฟาร์มของเขาเนี่ยมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้นะซึ่งตอนนี้ผมคิดว่า มันก็มี กระแสที่คนอยากไปเที่ยวที่ธรรมชาติฮะผมเห็นว่าไปเที่ยวฟาร์มคาเฟ่อะไรกันเยอะแยะไปหมด แต่เกษตรกรเหล่านี้ก็จะเป็นฟาร์มอินทรีย์ของจริงนะครับที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับที่ไม่ใช่ท่องเที่ยวอย่างเดียวแต่เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับผู้บริโภคหรือผู้ประกอบการได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีเปิด เส้นทางการท่องเที่ยววิถีอินทรีย์นี้ด้วยนะครับก็ ยังไงก็อยากจะเชิญชวนนะครับ ทุกคนมาที่งานนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับ3วันฟรีตลอดแล้วก็สามารถเข้ามาที่ปฐมออร์แกนิกวิลเลจซึ่งปกติเนี่ยมีค่าใช้จ่ายเนี่ย100 บาทต่อหนึ่งท่านเนี่ยมางานนี้เนี่ยเข้าฟรีได้ตลอดเลยนะครับ ครับขอบคุณครับ